ยะโยนไป30ว่ะเฮ้ย จ่ายดีๆไอ้สองขอตัวแพงๆเอาแบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอา ตัวนี้แหละตัวแพงที่ต้องการมายังไงวะดอกนี้โอ้โห บ้านแตกอย่างนี้บ้านแตกครับอย่างนี้บ้านแตกอักษรจีนเบ็ด30ก็โดนไปดิ โดน โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับ Fortune Ox วัวแห่งโชคลาภหรือว่าวัวแห่งโชคเลือดของค่าย PG นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ไปด้วยละกันทุกคน ก็อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะทุกคนนะก็วันนี้ อยู่กับทุน 2,000 บาทสำหรับวัวแห่งโชคเลือดของเราก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวับสำหรับวัวเวลาที่กำลังจะบ่าย3 โมงตอนนี้เฮียปั่นอยู่ที่2:53 นาทีมาดูกันว่าวัวจะเอาเรื่องหรือว่าวัวจะทำเรื่องทำราว Let's go ช่วงนี้วัวก็เงียบๆอยู่นะทุกคนนะ ช่วงเช้าเงียบทุกเกมอะ ช่วงเช้าเงียบทุกเกม ช่วงนี้เฮียก็มาปั่นช่วงเช้า เพราะว่าช่วงดึกวันนี้มีคิวไปข้างนอกติดธุระ นะก็เลยต้องมาปั่นช่วง เย็นๆเอ้ยไม่ใช่เย็นๆดิเช้าๆปั๊บปั๊บ โอเค แต่ถ้าเกิดถามเฮียว่า ปั่นช่วงไหนแตกดีสุดเฮียว่าประมาณช่วงเย็นนะตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไปเนี่ยแล้วก็อีกทีนึงก็รอบดึกช่วง3 ทุ่มเลยนะประมาณนั้นนะเท่ากับที่เฮียเคยปั่นมานะทุกคนนะ โดดไปพ่อใส่แว่นเก็บทรงอีกแล้วใส่แว่นทำเก็บทรงอีกแล้วเราอะ ถ้าไม่ได้วัวรอบนี้ถามว่าจะไปไหนไปที่คู่หูคอมโบหูนรกแต่คู่หูนรกตอนนี้แตกมาก่อนยังไม่ต้องถึงหนูยังไม่ต้องถึงมือหนูจัดไปก่อนเงินรางวัลก็ตัว210 บาท นี่ไงแตกนอกไปอีกหนึ่งทีตำลึงล้วนล้วนตำลึงล้วน ตำลึงล้วนไม่มีอะไรผสม ไหลไปพ่อโชว์เขาไปหนึ่งทีไป ตำลึงล้วนไม่มีอะไรผสมจัดไปที่เงินรางวัลซื้อเพิ่มไปกับ500 บาท <laughs> เพิ่มเบ็ดให้มันหน่อยแล้วกันมาไหนๆก็แตกโชว์ไปละ บอกเลยว่า ใส่แว่นเก็บทรงโดดเบ็ด20หรือเปล่ายังไม่โดดนะฮะ ใส่แว่นเก็บทรงก่อน ก็สำหรับกลุ่ม Lucky Time นะทุกคนขอโปรโมทไว้อีกหนึ่งทีแล้วกันสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ add ไลน์ add เฮียเข้ามา เดี๋ยวเฮียส่งหน้าลิงก์ทางเข้าให้สำหรับกลุ่ม Lucky Time ทุกคนก็จะเอาไว้บอกช่วงเวลาแตกดีเวลาแตกปัง เวลาแตกพังของสล็อตต่างๆ แล้วก็มีบอกเทคนิคส่วนตัวสำหรับคนที่มีก็จะมาพูดคุยกันไว้ในกลุ่มนะทุกคนนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใครสนใจก็ add ไลน์ add ด้านใต้ description เฮียมาเลยละกัน มาก่อนสำหรับอังเปา มาน้อยแต่มานะ จัดส้มไปก่อน เฮียไม่ได้เห็นวัวโดดมาหลายแบบหลายวันแล้วเนี่ยตอนนี้ ตั้งแต่เล่นวัวมาช่วงนี้ ส่วนใหญ่วัวมันจะไปแตกช่วงแบบดึกๆนะทุกคนช่วง2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยวัวเอาเรื่องอยู่นะ ไม่งั้นก็ช่วง6 โมง ก็ได้อยู่ เอาตำลึงล้วนกูหายไปแล้วตั้งแต่ bet 20 bet 20ทำพิษอีกแล้วหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่มีเทคนิคสำหรับวัวก็สามารถเม้นบอกเฮียได้เดี๋ยวเฮียจัดให้ มีเทคนิคดีๆก็มาแชร์กันละกันนะทุกคนนะ ต้มไปแน่นๆก่อนดอกนี้โอ้ bet 20ทำพิษเลยวะ bet 20ทำพิษวะ bet 20ทำพิษก็เลื่อนไปเลยละกันถ้าไม่ชอบ bet 20ก็ไป bet 30 ไม่ชอบ bet 20ก็ไป30เอาเรื่อง สงสัยต้องไปจบที่หนูแล้วมั้งทุกคน สงสัยต้องไปจบที่หนู สงสัยต้องไปจบที่หนูแล้วมั้ง สงสัยต้องไปจบที่หนูแล้วมั้งทุกคน คอมโบคู่หูนรกอะเกือบคูณ10ไปดอกนี้ ไปต่อ โอ้โหอังเปาเกือบคูณ10อีกดอก เฮียว่าสงสัยต้องไปจบที่หนูว่ะ <laughs> เอ้ยโดดมาล่ะถ้าโดดงี้ไม่ต้องจบที่หนู ใส่แว่นทำทรงอีกแล้ว ใส่แว่นทำทรงอีกแล้วเอากูเบ็ดเลยโอ้โหไปจบที่หนูแล้วกันดูกันแล้วกันว่าหนูจะเข้าหรือเปล่าทุกคนขออนุญาตย้ายเป็นหนูนะ
12 seconds later.
มาโยกมาที่หนูหน่อยแล้วกันเบ็ด10 บาทนะ เหลือ900สุดท้ายตอนแรกว่าจะเหลือ1,000แล้วโยกกลับมาคอมโบคู่หุ่นนรกไม่ทันทุกคนมือกดเลยไปหน่อย ปะหนู ส่วนใหญ่ <laughs> เฮียจะหนูแล้วก็ไปจบวัวนะแต่รอบนี้มาวัวจบหนูดูแล้วกัน อ๋อโหหนูว่าวอะไรขนาดนั้นในลูกชาย จะมาขอความช่วยเหลือ จะมาขอความช่วยเหลือ มาดูกันว่าหนูจะช่วยให้เรารอดหรือว่าจะช่วยให้เราเจ๊งเร็วขึ้น <laughs> เงียบกว่าวัวอีกเงียบกว่าวัวก็หนูนี่แหละ โอ้ยหนู โอ้ยโยนไปละ ทำทรงเหมือนวัวอีกแล้ว แน่นๆไปก่อนดอกนี้ ยังคงมีหวัง โยนไปลูกเอ้ย ปาทัส โอ้ยอักษรจีนล่อแบบล่อจัดเลยอักษรจีน ทั่วงาทั่วงาทั่วงาอย่างเดียวเลยช่วงนี้ โยนไปลูกน่วงๆอย่างนี้โยนไปดอกนี้ยังไงสิมา ขอดีๆจ่ายอย่างนี้ไม่เอาจ่ายอย่างนี้ไม่เอาขอจ่ายดีๆโอ้ทั่วเลยทั่วไม่เอาได้ไหม ไม่เอาไม่ใช่อาบังไม่ขายทั่วเฮ้ย ขอดีๆขอดีๆโอ้ส้มว่ะ จัดส้มมา50จัดส้มมา50มาแลกกันไปเลยปะ เผื่อมันโยนอีกรอบนึงมา ไป30แลกไปดิ อ่างเปามาก่อนแตกนอกมาหนึ่งที จัดไป600กลับมาตามเดิม เขาเรียกว่าเบ็ดแรกแล้วทุกคนอย่างนี้ถามว่าแนะนำให้ทำตามไหมไม่นะค่อยๆปั่นไปแล้วกันสำหรับทุกคนที่ติดตามอย่าโยนเบ็ด30ว่ะเฮ้ย จ่ายดีๆไอ้สองขอตัวแพงๆเอาแบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอา ตัวนี้แหละตัวแพงที่ต้องการมายังไงว่าดอกนี้โอ้โห บ้านแตกอย่างนี้บ้านแตกครับอย่างนี้บ้านแตกอักษรจีนเบ็ด30ก็โดนไปดิ โดนไปดิรางวัลก็โตระดับซื้อเพื่อ 3,000 บาทโอ้ฟื้นชีวิตบอกคำเดียวว่าฟื้นชีวิตครับโอ้ มายังไงวะดอกนี้ แจมแจมกันไปเลยแจมแจมกันไปเลยอย่างนี้ 4-2โอ้โหถามว่าเข้ายากไหมเข้ายากนะสำหรับอักษรจีนนะทุกคนนะ <laughs> แต่มันก็มาเข้าที่เฮียว่าขอโทษทีขอโทษทีน้องๆหนูๆ <laughs> พอเลยเลิกเลยฟื้นคืนชีพทุกคนกลับมาได้กำไร 1,700 โอ้โหพอแล้ว พอแล้วสุดท้ายก็มาจบที่หนูคอมโบคู่หูนรกอีกตามเคย โอเค วันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Fortune Ox วัวแห่งโชคลาภแล้วก็ Fortune Mouse หนูแห่งโชคลาภก็เจอ combo คู่หูนรกเฮียไปดิ เป็นไงล่ะอักษรจีนแน่นๆเต็มแผงเต็มกระดานมา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ด้วยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็หลังจบนี้ไปเฮียก็จะเอาแคปไปลงที่หน้า Lucky Time นะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่ม Lucky Time ก็จะรู้ก่อนก็จะได้เปรียบ กว่านะ ก็ใครที่ยังไม่เข้าก็สามารถ ตามดูได้ที่ใต้ description เลยกลุ่ม Lucky Time เฮีย add และ add เฮียมาเดี๋ยวเฮียจัดให้ทุกคน ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น